ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว MotoRival นะครับ ตอนนี้อยู่กับผมแอดมินจอห์น MotoRival กันเช่นเคย แล้วก็ตอนนี้ครับเราได้มาอยู่กับตัวรถ Royal Enfield Custom Bike นะครับ2คัน จริงๆ ยังมีอีกหลายคันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาดู 2 คันที่เป็นตัวเด่นตัวหลักของวันนี้ก่อน ซึ่งถามว่ามันเด่นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอพูดก่อนว่าไอตัวรถ Custom Bike ทั้ง 2 คันที่ทาง Royal Enfield เพิ่งมีการเปิดตัวในวันนี้เนี่ยจะเป็น Royal Enfield Meteor 350 นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็น Cruiser ทรง Heritage ตัวล่าสุดของทาง Royal นะครับที่เพิ่งมีการเปิดตัวไปเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาได้นำมันเนี่ยมา custom ใหม่นะครับ ซึ่งจะ custom โดย 2 สำนัก นั่นก็คือทาง K-Speed แล้วก็ Zeus อย่างคันแรกที่เห็นกันอยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นของตัวของทาง K-Speed นะครับ ซึ่งจะ ไม่ใช่สิ อ่ะคันนี้นะครับ นี่คันนี้ อันนี้สิถึงจะเป็น K-Speed นะครับ อันนี้เนี่ยของ K-Speed ซึ่งมันจะมีชื่อว่า Diablo Chopper นะครับ ซึ่ง จริงๆอ่ะตัว Meteor 350เนี่ยมันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ทรง cruiser อยู่แล้ว แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาเอามา custom ใหม่นะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยชุดเฟรมจะเป็นชุดเฟรมเดิมนะครับ แต่ว่า โช้คก็จะเป็นโช้คเดิม เขาจะมีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวถังน้ำมันเนี่ยเอามาทำสีใหม่ให้มันเป็นสีโครเมียม แล้วก็มีการเปลี่ยนช่วง ตัว handlebar ใหม่นะครับ ให้มันดูแบบเอ้ยเป็น chopper มากยิ่งขึ้น ติดตั้งไฟหน้าที่มันเล็กลงนะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ยเป็นยางฟันเลื่อยนะครับ นอกนั้นก็จะมีในเรื่องของชุดท้ายที่เอาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะว่าตัว subframe หลังเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิม แต่ว่าเขามีการทำบังโคลนให้มันสั้นลงนะครับ อันนี้คือจะเป็น หลักๆของตัว Meteor ของค่าย K-Speed นะครับ ส่วนอีกคันถัดมาก็จะเป็นตัว อันนี้จะเป็นของสำนัก Zeus นะครับ นี่ตามถังน้ำมันที่เห็นอยู่ของ Zeus เนี่ย เขาบอกว่าด้วยความที่ทาง Royal เนี่ยตั้งโจทย์ให้ค่อนข้างอิสระนะครับเขาก็เลยตกแต่งในแบบคาเฟ่นะครับ คือเปลี่ยนภาพลักษณ์ของรถใหม่แทบทั้งหมดเลย คือเบื้องต้นเนี่ยคอนเซปต์ก็คือชุดเฟรมเนี่ยยังเป็นชุดเฟรมเดิมนะครับ เครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์เดิม แต่ว่าตัว subframe หลังถ้าสังเกตนะครับเขาจะมีการปรับใหม่ให้มันดูแบบเอ้ยดูเรียบดูแบนมากยิ่งขึ้นเหมือนกับความเป็น flat track ถังน้ำมันเนี่ยเป็นถังเดิมนะครับ แต่ว่าตัวท่อสังเกตท่อเนี่ยจะเป็นท่อทรงโค้งนะครับ เป็นท่ออันเป็นเอกลักษณ์ของทาง Zeus อยู่แล้ว แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวโช้คหน้านะครับที่เขาตัดให้มันสั้นลงเพื่อที่ว่าจะได้โหลดรถให้เตี้ยลง พอโช้คหน้าสั้นลง โช้คหลังเขาก็ปรับความยาวให้มันสั้นลงด้วยนะครับเพื่อกดรถให้เตี้ยลง และสุดท้ายก็คือ เรื่องของ riding position นะครับที่จะมีการปรับมาใช้ตัวแฮนด์แบบจับโช้คนะครับเพื่อให้มันเป็นท่านั่ง cafe racer และตัวพักเท้าเองก็ปรับให้เป็นแบบทรง cafe racer ด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้คือหลักๆของตัว รถ Meteor 350 ทั้ง 2 คันนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีรถมอเตอร์ไซค์อีก ประมาณ 23 คันนะครับ รวมเป็น 25 คันที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งแต่ละคันเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียด การตกแต่งที่แตกต่างกันไป แต่ทางนี้เนี่ยทุกคันไม่ใช่ Meteor นะครับ มันก็จะมีพวก ฮิมาลายันมีตัว 500 บ้าง มีตัว 650 บ้างนะครับ ไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมค่อยพาเพื่อนๆไปดูอีกทีนะครับ ว่าแต่ละคันเนี่ยเขาจะมีการตกแต่งยังไงบ้าง แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย Royal Enfield มีรถ custom เด่นๆอยู่ประมาณ 25 คันนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปจัดแสดงทั่วประเทศยังไงตอนนี้ น่าจะพาดูคร่าวๆแค่นี้แหละนะครับ เพราะว่ารถ custom เนี่ยเอาจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ทางถนัดผมเท่าไหร่ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลให้นะครับ ตอนนี้ผม แอดมินจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ